โอเคครับเราก็มาต่อกันเลยนะครับกับ Final Fantasy part ที่ 3 ครับกับเล่นไปฝึกไปครับกับภาษาอังกฤษของผมนั่นเอง อ่ะบันทึกเวลา กันต่อไปครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับไม่รู้ว่าผมจะสำเร็จ ภาษาอังกฤษแล้วเล่นไปโดยที่ไม่ต้องไปเปิดดิกแปลดิกได้ไงครับโอ้โหมาเริ่มมาใจไปนะความเดินเรื่องที่แล้วก็คือเราขึ้นมาจากท่าเรือใช่ไหมที่จะมาฝึก DC นะครับ ตามนั้น เฮ้ย จัดไป ไฟ โอ้ไล่เวท ดู ไซเฟอร์ก็ไม่ได้หรอกนะ ลงละ กันแบบอสูร2อ๋อแล้วก็จะมาคุมพื้นที่ให้เราใช่ไหม <laughs> เจ๋ง อันนี้ผู้นำไซเฟอร์เป็นผู้นำอยู่ครับ เร็วเข้า เอาครับครับครับเฮ้ยอะไรวะ นั่นพวก DC โอเค CD หลงตลอดเลยอ่ะ <laughs> หลงตลอด ชีว่าใช่ไหม อะไรวะเนี่ย จากการ์เด้น เป็นโบนัสผงเพชรใหม่ครับ เท่าไหร่ โอ้ย200กว่าโหดอยู่นะ level up แล้ว ยารักษาโอเค อ๋อ พื้นที่ข้างในก็กลับมาสงบสุขครั้ง อะไรวะ อ๋อ ศูนย์กลางทางแยกอยู่ข้างหน้า โอเค เกลตาเลียนขี้ขาดโอ้โห ท้าทาย ช่วยแสดงให้เห็นหน่อย ว่าคุณเจ๋งจริงอะไรประมาณนั้นนะ อะไรจะงี่เง่าขนาดนั้น ไม่ค่อยกินเส้นกัน เฮ้ย หลบซุ่มว่ะ ไซเฟอร์มีอะไร อ๋อ รู้สึกว่าศัตรูแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ๋อ ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า ทำไมช่วงนี้ให้ยามาเยอะ เดี๋ยวไปวิ่งมออาจมีมากกว่านี้ ฉันต้องการให้พวกนายไปสำรวจว่ามี enemy อยู่แถวนี้ไหม มีศัตรูอยู่แถวนี้ไหม รับทราบครับ สำรวจนั่นไง นี่ มีหนึ่ง เนี่ยปิดทางช่องทางปิดถนนคุ้นๆนะ เดี๋ยวก็ไม่ได้เล่นหรอก <laughs> ชุบ ไรซิน GF หรอ
Raising.
Racing แปลว่าเรียก
Raising GF.
เพิ่มพลัง ฉันคิดว่านี่คงจะหมดแล้วแหละ เราต้องไปทางนี้ใช่ไหม เฮ้ย พวกเราไม่ได้รับผิดชอบ ในเขตนั้นนะ การต่อต้านคำสั่งอาจเป็นเรื่องที่ไม่ดีสำหรับเรา โอเค เสร็จแล้วครับท่านผู้นำ หันหลังมาดิหันหลังมา งั้นเหรอ ดี งั้นเรา อยู่ที่นี่รอให้ศัตรูมาดีกว่า อยู่ที่นี่อย่างน่าเบื่อ นี่เสียงหมา เสียงนั้นได้เริ่มขึ้นแล้ว กำลังมา <laughs> มาดมเล่นออกไปให้พ้น ขยะแขยง เฮ้ยทหารดอกอบาเดียนเฮ้ย ท้าทาย <laughs> พวกแกกำลังรออะไรอยู่ ออกมาซะดีๆ ไม่มีอะไรเลย ยังจะให้เรารอหรือ ก็เท่านั้นแหละ ฉันไม่สามารถรับไม่ได้อีกต่อไปนี่คือการฝึกแบบ หมาหมา <laughs> บ้า Dog Training การฝึกหมานั่นเหรอ มันหลบกันได้ไงวะ <laughs> ไปแล้วครับ กรอบาเดน นั่นมันศัตรูนี่ พวกเขาไปไหนกัน เฮ้ยบนนั้นคืออะไรนั่น จุดหมายต่อไปของพวกเรา แต่นั่นมันจะเป็นการผิดคำสั่ง คุณไม่ต้องพูดแค่พูดก็ได้นะเบื่อแค่ไหน สคอร์ <laughs> ฉันยืนหยัดการตัดสินใจของกัปตัน การตัดสินใจของกัปตันเหรอ อ้าวอ่านไม่ทัน <laughs> โอ้ไม่คิดว่ามันจะกดไปเอง มันเป็นโอกาสที่ดีที่ทำการฝึกของฉัน ฉันขอขอบคุณฉันสามารถรับใครก็ได้แม้ว่าเขาจะต่อสู้กับด้วยความสกปรก ขอบคุณ <laughs> ถ้าจำฉากไตเติ้ลเริ่มแรกได้ครับก็คือการต่อสู้อยู่ดีก็มีการใช้เวทมนต์มนต์ดำเกิดขึ้นนั่นเอง นายจะต้องขอบคุณฉันเมื่อถึงเวลา <laughs> เกิดบ้าอะไรขึ้น ฉันคิดว่าพวกนายไม่เข้ากัน ทุกคนเลย มาเถอะเพื่อนรักเพื่อนรักของฉัน ฟังนะ นี่ไม่ใช่การต่อสู้แบบธรรมดา มันการเป็นฝึกที่สำคัญ ฉันกำลังจะบอกนาย เราต้องปฏิบัติตามคำสั่ง หรือนายจะอยู่ที่นี่ ฉันไม่ต้องการ อะไรอะ ลูกแมวกระต๊อกกระต๊อก เราแปลแบบหยาบๆอย่างเงี้ยมันน่าจะ เอ้ย ว่าไงนะ แกว่าไงนะ ไม่เอานะเซล อย่าไปจริงใจกับเขาเลย ไซเฟอร์ ถ้าเราจะไปเราก็ต้องรีบหน่อย ศัตรูกำลังมุ่งหน้าไปยังสถานที่ เราทีม B เราจะรักษาความปลอดภัยให้ชุมชนสุดยอด รีบเคลื่อนย้ายกัน ได้เลย เชื่อสบายมาก ป่ะ ไปกันต่อ ทำไมมันไกลโอ้โหมองจัง เอ้า มีระหว่างต่อสู้ด้วย เรียบร้อย ศัตรูแค่หนึ่งตัว รีบหน่อย รีบหน่อย พวกเขามีธุระอะไรกับชาวพลเมืองนี้ ผมก็ไม่รู้ อ๋อ ตอนเป็นเด็กฉันเคยไปเล่นที่หอคอย มันเริ่มแล้ว มันเริ่มปิดตัวลงแล้ว มันปิดลงแล้ว ฉันทนไม่ไหว อ้อ พวกนายเป็นใคร ไม่ต้องเป็นห่วง เราเป็นผู้สมัครจาก CD เราสุกมายังจาก การ์เด้น ลงฝึก เกิดอะไรขึ้นที่นั่น ทหารกันบาเรียนได้เข้าไปที่หอคอย ข้างบนนั้นเตรียมไปด้วยสัตว์ประหลาด ท่านข้างบนนั้นยังเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดมากมาย ถ้า ช่วยด้วย ช่วยด้วย เอาแล้วเว้ย สิ่งแรกเลยฟังฉันนะ การตกปลาเป็นตัวกำหนด ค่าประสบการณ์จำที่ฉันพูดได้ไหม เรียกไหมโอ้โห นอนเถิดนอนลงไป เอ็มสโตนแปลก่อน หินที่มีพลังเวทมนต์เล็กน้อยโอเค โอ้โห ปีศาจเหรอฮะ นั่นมันห่วยมากน่าตื่นเต้นนะสิ มาเลยไปกันเถอะ สนุกเหรอ เดี๋ยว โอเคก็อาศัยจังหวะนี้สักครู่หนึ่ง เดี๋ยว แบ่ง Guardian Force ไปให้ โอเค แบ่ง Guardian Force ไปให้เซลล์ครับ Magic Guardian Force แล้วก็ดอ ไอเทมออกปะ เอางี้ดีกว่า ลุยกันต่อเลยครับ โอ้โหเริ่มข้น ยังไม่ติด โฟนิกดาวโอเคแก้สถานการณ์น็อก ฟื้นฟูพลังโอเคครับ อ๋อเรียนรู้เหรอ ชีวะเลเวลอัพโอ้โห เฮ้ย เครื่องกำเนิดไฟฟ้าทำงานอยู่หรือไม่ ไม่มีปัญหากับการเริ่มต้นครับ พวกนรกนั่นทำอะไรกันอยู่ ตัดสายการเชื่อมต่อแล้วหรือยัง เริ่มต้นกระบวนการแลกเปลี่ยน ครับผม ซ่อมอะไรเหรอ ใครสนล่ะ นี่จะต้องเป็นการต่อสู้ที่แท้จริงของนายแล้ว กลัวเหรอ ฉันไม่รู้ ฉันไม่พยายามที่จะคิดถึงมัน ฉันรักการต่อสู้ ฉันไม่กลัวอะไร ทัศนะที่ฉันมอง ตราบเท่าที่นายทำให้มันมีชีวิตขึ้นมาจากการต่อสู้ นายเข้าใกล้เติมเต็มความฝันของนาย อะไร ฝันของนายเหรอ นายก็มีเช่นกันไม่ใช่เหรอ ขอโทษนะ แต่ฉันถ่ายทอดผ่านเรื่องนั้นไม่ได้ โย่ ให้ฉันไปกับมันด้วยเท่านั้น นั่นมันเรื่องของนาย ไอ้นรก มา เข้ามา เกิดอะไรขึ้นเหรอเซล ปัดแมลงวันเหรอ หน่อยนะแก นั่นพวกคุณคือ อ๋อตก เอ้า มันหลบมาจากทางไหนทำไมมันอยู่นี่ได้วะ <laughs> พวกนายคือ ทีม B เหรอ เอ้า เดี๋ยวก่อน ไอ้ชายคนนั้นให้ใครพาฉันไปรอบๆ เอาละ อ๋อ ประมาณว่าหลงทางเหรอ ให้ฉันมันอยู่รอบๆด้วยได้ปะ ขอบคุณ ฉันไม่หลงทางอีกแล้ว โอ้ ใช่ ฉันยังไม่ได้บอกชื่อฉันเลย แอม ฉันคือคนส่งสาร ชื่อ เซลฟี่ จากทีม A ทีมนี้มีกัปตันเป็นไซเฟอร์เหรอ เขาอยู่ไหนล่ะ นู่น หนึ่งวันในวันนี้ฉันจะบอกนายเกี่ยวกับความฝันอันโรแมนติกของฉัน แล้วก็ไป เฮ้อ นี่เป็นเรื่องยาก เชื่อเขาเลย กัปตันรอเดี๋ยว พวกนายรอทำยืนทำอะไรรออยู่ พวกนายยืนรออะไรอยู่นั่นน่ะ มาเร็วเร็วเข้า ไปก็ไปวะไปทางไหนทางนี้เหรอสคอร์นายจะไม่ไปทางนี้ใช่ไหมมันเป็นหน้าผานะเฮ้ยพวก นี่เป็นแผน <laughs> คุณจริงจังกับมันเลยเหรอเอาวะเอาจริงๆดิไปโอ้ เอาเรามาโผล่ทางนี้ได้วะ จริงๆแล้วมันตักฉากใช่ไหมดีงั้นเราไปกัน ทุกคนติดตั้งหรือเชื่อมต่อ ติดตั้งอะ Guardian Force แล้วใช่ไหม แสดงว่าข้างในต้องอันตรายแน่นอน
You haven't forgotten. Have you?
อย่าลืมแหละเข้าใจไหมคุณ เอาเป็นเซลฟี่ซะงั้นแสดงว่าเราต้องติดตั้งใหม่ใช่ไหม โชคดีไม่ติดไฟกับไซเฟอร์มันด้วย อ๋อดอ อ๋อโอเคโอเคเรียนฟอร์แล้วก็ดอ โอเค ไปกัน นั่น ดังนั้นนี่คือ หอคอยดาวเทียม แน่นอน ใหญ่ด้วย อ้าว <laughs> คาวอน กี้ครับ เฮ้ย เราก็เดินกลับไปสิ กลับกันหนีไปละ ตามเขาไปสิจ้ะ เขาขึ้นไปหรือเปล่า เฮ้ย กัปตันทีบี โอ้โห ช่วงจังหวะนี้มีจุดเซฟแล้วก็เรื่องของ ดอไปดอก่อนอันดับแรก ไปดอ ให้ทุกคนเลย มูลี่เอาไว้ทำอะไรคล้ายๆโมบายนี่ เอ้ารอได้ครั้งเดียวแล้ว โอ้โห ดูดเวทมาแล้วปล่อยใส่โหดมาก อ๋อชีว่า โอเค นี่คือจุด save โอเค save แล้วกัน ข้างบนน่าจะอันตรายพอสมควร ครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และเข้าไปกดติดตาม